ปรบมือรัวๆ พระเอกคนนี้หลังย้ายมาอยู่ช่อง สาม ล่าสุดคว้ารางวัลดาวเด่นไปครอง เป็นนักแสดงนายแบบนักร้องและพิธีกรชายชาวไทย มีผลงานเป็นที่รู้จักในบทพีท พิชยะจากละครซีรีส์บังเอิญรัก Love by Chance ปัจจุบันเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง สาม เอช ดี สำหรับเซ้นต์ ศุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนา โดยล่าสุด สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มเซ้นต์ได้คว้าตำแหน่ง Star of the Month ประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่คว้าตำแหน่งมาได้สำเร็จนั้น เซ้นต์ได้เผยความรู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่เทใจโหวตให้ในครั้งนี้ ดีใจที่ได้รับรางวัล และขอบคุณแฟนคลับที่คอยสนับสนุนมาตลอด สำหรับรางวัล Star of the Month คือกิจกรรมเปลี่ยนพลังของคุณให้เป็นกำลังใจ เพื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ เป็นการโหวตเพื่อให้ดาราในดวงใจได้รางวัล และเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงที่ชื่นชอบ